สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ เช้าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาปลูกแตงกวาไว้กินที่บ้านง่ายๆนะครับ โดยจะปลูกในกระสอบนะฮะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเตรียมดินก็คือเราจะใส่ดินลงไปส่วนหนึ่งนะในกระสอบก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมปุ๋ยคอกโดยเป็นมูลวัวนะครับ ก็จะใส่ลงไปด้วยนะครับ ในกระสอบนี่ประมาณนี้ครับ เป็นกระถางเล็กๆนะฮะไม่ต้องใส่เยอะครับนี่ใส่ดินลงไปชั้นหนึ่งก่อนนะหลังจากนั้นก็ใส่ ปุ๋ยคอกนะเป็นมูลวัวลงไปประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่นะมูลวัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ดินให้เต็มกระสอบเลยนะครับ กระสอบที่เราใช้ก็จะพับครึ่งนะ แล้วก็ดินที่ผมจะใช้ครั้งนี้จะเป็นดินเก่าที่ได้ปลูก แตงโมแตงกวานะครับ ที่เราใช้แล้วก็มาตาก ให้แห้งแบบนี้ครับ ตากแดดให้แห้งเลยนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ ฆ่าแมลงไข่แมลงต่างๆ ฆ่าเชื้อนะครับ ผมจะเอาใส่ลงไปในกระสอบแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ ขยำให้แตกนะฮะ โดยที่ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับ ดินนี้ก็เป็นดินที่อยู่ใน ถุงปลูกอันเก่านะครับ ใช้ประมาณนี้เลยครับ เราใส่ให้เต็มกระสอบที่เราพับครึ่งไว้นะครับ ก็จะมีสามชั้นนะฮะ ชั้นแรกจะเป็นดิน อีกชั้นที่สองจะเป็นปุ๋ยคอกนะฮะ โดยเป็นมูลวัว ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เป็น มูลวัวครับ แล้วก็จะ ใส่เป็นดินนะครับปิดท้ายให้เต็มกระสอบเลยแล้วก็จะได้แบบนี้นะฮะ นี่แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเลย หรือถ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมนะมี แกลบนะเป็นแกลบก็ผสมคลุกเคล้ากับดินก่อนก็ได้นะ จะทำให้ดินร่วนซุยนะ จะทำให้ดินโปร่งด้วยการระบายน้ำก็จะดีมากนะครับ แต่ผมจะใส่แค่นี้นะครับสำหรับครั้งนี้ นะครับ การเตรียมกล้าก็คือการเพาะใส่ถุง เพาะกล้าแบบนี้นะฮะ จะใส่เป็น สองเมล็ดนี่นะฮะ ก็งอกดีนะ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ ย้ายได้แล้วนะครับ เขาจะมีนับไปนะครับ ประมาณสามใบนะครับแบบแบบนี้เลยครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เราจะปลูกกระสอบละสองต้นแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ใส่เยอะนะฮะ ถ้าใส่เยอะเขาจะ แย่งธาตุอาหารกันนะฮะ การเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยดีนะครับ แนะนำให้ประมาณ สองต้นต่อกระสอบแค่นั้นพอครับ สำหรับขั้นตอนและวิธีการปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับสำหรับ เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเรียงกระสอบไว้ความห่างก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะที่สามารถขุดหลุมได้นะฮะนี่ผมจะใช้เป็นช้อนนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับ ใช้มานานมากนะฮะช้อนอันนี้ นี่นะครับทำให้เป็น หลุมลงไปนะครับพอที่จะ เอ่อเอา ต้นกล้าลงไปได้นะครับไม่ให้ลึกจนเกินไปนะครับและก็ไม่ให้ตื้นจนเกินไปนะครับเราวัดดูนะครับให้พอดีกับดินที่อยู่ในถุงเพาะชำนะพอดีกับโคน ของ ต้นกล้าของเรานะครับหลังจากนั้นก็ทำการ เอาออกนะจากถุงเพาะชำเอาลงไปปลูกได้เลยนะครับง่ายๆนะ นี่นะครับ นี่รากของเขาก็จะเดินประมาณนี้นะครับพอเราปลูก ก็จะสามารถ หากินได้ไวนะครับรากเขาก็จะ ไปได้ไวนะครับและต้นของเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับกลบดินนะประมาณนี้นะครับไม่ต้องใช้มือกดให้แรงมากนะครับกดเบาๆพอนะก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะปลูกให้กึ่งกลางนะครับของกระสอบนี่นะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทำ ในการย้ายกล้านะครับผมจะ ย้ายปลูกนะในช่วงเช้าๆนะครับหรือจะเป็นช่วง เย็นๆก็ได้นะครับที่แดดไม่จัดมากนะครับถ้าเราไปย้ายช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายมากๆนะแดดแดดอาจจะแรงนะฮะทำให้ต้นกล้าเหี่ยวเฉานะอาจจะตายได้นะครับเวลาที่ เรารดน้ำครับก็ย้ายช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น แค่นั้นเองนะฮะนี่นะครับประมาณนี้ ครับหลังจากที่เราทำการปลูกครบทุกกระสอบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการรดน้ำนั่นเองนะการรดน้ำนะ ปลูกครั้งแรกนะครับผมจะรดให้เปียกชุ่มเลยนะครับรดน้ำให้เยอะไปเลยนะครับโดย รดครั้งเดียวนะครับก็คือตอนปลูกตอนเช้านะครับ แล้วก็จะไม่ได้รดอีกเลยนะครับก็จะมาดูอีกนะฮะในเช้าวันถัดไปนะถ้าดินยัง แห้งถ้าแดดยังจัดนะ ก็จะลดอีกครั้งหนึ่งถ้าดินยัง ชุ่มอยู่ก็ ไม่ต้องรดนะครับเพราะว่า แตงกวานะ ต้นเล็กๆอยู่เขาจะยังดูดน้ำไม่เก่งนะฮะให้เขาโตอีกสัก หน่อยนะครับค่อย รดน้ำเยอะๆนะครับตอนนี้ก็คอยดูนะว่า หน้าดินแห้งไปหรือเปล่านะถ้าแห้งก็ลดนะครับถ้าเขายัง เปียกชุ่มอยู่ก็ยังไม่ต้องลดนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการปลูกแตงกวาในกระสอบนะฮะก็ง่ายๆครับปลูกไว้กินที่บ้านนะฮะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับถึงการพัฒนาการและการเจริญเติบโตของแตงกวาในกระสอบของเรานะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ